การทำซุปหน่อไม้ อันดับแรกคั่วพริกก่อน ตำพริก คั่วงาให้มันสุก คั่วดึงนี้ให้มัน
ไม่แล้ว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 ไม่ อืมเหลืองแล้ว
ผมยังไม่คั่วพี่ หอมงาไหม ซุปหมดเลยนะ เพื่อคนอื่นด้วย ก็ใส่อันนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ อันนี้เราได้ต้มหน่อไม้ไว้แล้ว ต้มหน่อไม้กับใบยะนาง เสร็จเรียบร้อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เค็ม มองไม่เห็น จับ